วันนี้เป็นวันแรกนะที่ผมออกตามหาขุมทรัพย์ที่นี่นะครับ และก็วันนี้เราเริ่มที่หน้าโรงแรมเฮอริเทจเสาต้นนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปทีละเสานะเอาต้นมะพร้าวเนี่ยเป็นหลัก วันนี้ลองขุดแล้ว โอ้โห ยังไม่เจอฮะ วันแรกไม่รู้จะไปที่ไหนจริงๆนะ keyword ของเราคือ บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม ใช่ไหม ก็ต้องอยู่แถวหาดแหละอันดับแรกนะไม่รู้จะไปไหนนะ no idea เลย มันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอ่ะ เราก็เลยมาเริ่มที่ทะเลก่อนแล้วกัน นะเดี๋ยวเราค่อยๆขุดที่ทะเล แล้วเดี๋ยวมาติดตามฮะว่าผมจะหาขุมทรัพย์ไปแจกผู้ติดตามได้หรือเปล่า โอ้ ไม่เจอ วันนี้ได้แค่เปลือกหอย วันนี้เจอแค่เปลือกหอยกลับบ้าน แต่ว่าเราจะไม่ย่อท้อนะ เดี๋ยวเราจะหากันอีกในวันถัดไปนะ เราจะมาหาทุกวัน วันนี้เราพลาดนะ เดี๋ยวติดตามกันครับผู้ติดตามของผมนะใครจะเป็นผู้ติดตามที่โชคดีกดติดตามเอาไว้ได้เลยวันนี้มาหาวันแรก
อืม
เดี๋ยวก็เจอ เพราะว่าเจอจะไปแจกคนในช่อง youtube ถ้าเจอ
เจอ สมบัติ
ใช่ สมบัติแล้วก็แจกใน youtube
ไม่มันไม่ค่อยมีทอง มันไม่
มีดิ
มันมีทองแต่ว่ามันไม่ค่อยมีสมบัติอะไร
มันมีทองไงก็เจอทองไงก็มาหาทองอ่ะ
ส่วนมาก
เฮ้ยติดตามช่อง youtube นะ
ช่วยไปติดตามบางแสน AI Studio ด้วยนะครับ